นเทพันธบัตรสหรัฐ หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์เหลือต่ำสุดในรอบ สิบสอง ปี ขณะที่อเมริกาตลาดหุ้นเจ๊ง สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์ สงครามตัวแทนของไบเดนในยูเครนสอกเขาทำให้เศรษฐกิจสหรัฐล่มสลาย เวลานี้ออกอาการสาหัสทั้งภาคเศรษฐกิจจริง และตลาดหลักทรัพย์ที่เป็นหัวใจของทุนนิยมผูกขาด วันนี้อาการร่อแร่ แปด สัปดาห์เทรูดเงินหายไป สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ มีหนำซ้ำล่าสุดจีนลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐเป็นเดือนที่สี่ติดต่อกัน มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกว่า ห้าแสนสองหมื่น ล้านบาท เปิดหน้ากันชัดกลายเป็นว่าเลิกเกรงใจกันแล้ว ทำให้การถือครองรวมทั้งหมดอยู่ที่ระดับต่ำสุดนับตั้งแต่เดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ขณะที่ตลาดหุ้นสหรัฐร่วงระนาวติดกันถึง แปด สัปดาห์ ทำให้มูลค่าตลาดหดหายไปกว่า สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักข่าว Global Times รายงานว่าตามข้อมูลจากกระทรวงการคลังสหรัฐเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม การถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐของจีนลดลงเหลือ หนึ่งจุดศูนย์สามเก้า ล้านล้านดอลลาร์ ณ สิ้นเดือนมีนาคม ลดลง หนึ่งหมื่นห้าพันสองร้อย ล้านดอลลาร์จากเดือนก่อนหน้า ผู้เชี่ยวชาญฝ่ายจีนเปิดเผยว่าจีนจะลดการถือครองหนี้กระทรวงการคลังสหรัฐต่อไป อัตราเงินเฟ้อในระดับสูงของสหรัฐจะยังคงอยู่ การตึงตัวของเงินอย่างรุนแรงยังคงดำเนินต่อไป และแนวโน้มเศรษฐกิจของสหรัฐแย่ลง โดยเรียกร้องให้ปรับโครงสร้างสินทรัพย์ในต่างประเทศ และการกระจายทุนสำรองเงินตราต่างประเทศเพื่อป้องกันความเสี่ยงจีนยังคงเป็นผู้ถือพันธบัตรกระทรวงการคลังนอกสหรัฐรายใหญ่เป็นอันดับสองรองจากญี่ปุ่น ซึ่งมีมูลค่า หนึ่งจุดสองสามสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ ณ สิ้นเดือนมีนาคม โจเมาฮัว นักวิเคราะห์เศรษฐกิจมหภาคของ Everbright Bank กล่าวว่าการลดลงดังกล่าวเป็นการตัดสินใจตามตลาดโดยสังเกตว่าเมื่อตลาดตราสารหนี้สหรัฐผันผวนอย่างรุนแรง นักลงทุนต่างชาติมักจะขายพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐโจกล่าวว่าราคาตั๋วเงินคลังสหรัฐที่ตกต่ำแรงกดดันเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นและการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของสหรัฐเป็นสาเหตุหลัก เมื่อเทียบกับผู้ถือหนี้สาธารณะต่างชาติรายอื่น การลดลงของจีนอยู่ในระดับปานกลางในการเปรียบเทียบ ญี่ปุ่นปรับลดพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐมูลค่า เจ็ดหมื่นสามพันเก้าร้อย ล้านดอลลาร์ในเดือนมีนาคม ซึ่งถือเป็นการลดลงมากที่สุดในบรรดาผู้ถือต่างชาติซึ่งผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าเป็นการเคลื่อนไหวอย่างสิ้นหวังที่จะหนุนการอ่อนค่าของเงินเยนเมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐ โจกล่าวว่าธนาคารกลางทั่วโลกกำลังลดทุนสำรองดอลลาร์สหรัฐและหลีกหนีลัทธิฝ่ายเดียวของสหรัฐและตะวันตกที่เพิ่มขึ้น การกีดกันทางการค้าและความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ได้เร่งแนวโน้มนี้ให้เร็วขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา ซึ่งทำให้อำนาจของดอลลาร์สหรัฐทั่วโลกตกอยู่ในความเสี่ยงและด้อยค่าลงในระดับนานาชาติอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเทียนหยุนอดีตรองผู้อำนวยการสมาคมปฏิบัติการเศรษฐกิจปักกิ่งกล่าวว่าการลดการถือครองของจีนตอกย้ำว่าการต่อต้านอำนาจของเงินดอลลาร์สหรัฐในฐานะสกุลเงินสำรองได้แข็งแกร่งขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ เทียนเห็นว่าจีนควรเพิ่มทองคำสำรองยึดเงินหยวนไว้กับการส่งออกทรัพยากรที่สำคัญเช่นแร่หายากและเพิ่มปริมาณการชำระหยวนและอำนาจการกำหนดราคาหยวนเมื่อนำเข้าทรัพยากรจากประเทศอื่น ความคิดเห็นที่คล้ายกันนี้จะทำโดยหยุนยงดิง นักเศรษฐศาสตร์คนสำคัญของ China Academy of Social Science ระหว่างการประชุมซิงหัวฟอรัมเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา ยุนยงดิงแนะนำว่าการลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและเพิ่มการถือครองสินทรัพย์รูปแบบอื่นเพิ่มการลงทุนในประเทศที่ผลิตทรัพยากรเชิงกลยุทธ์และการปกป้องนักลงทุนต่างชาติในจีนอย่างเข้มงวดในขณะเดียวกันก็ให้ความสำคัญต่อความมั่นคงของสินทรัพย์ขนาดใหญ่ในสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐของจีนที่ยังถือครองอยู่สำหรับสหรัฐหากนักลงทุนต่างชาติยังคงทิ้งหนี้กระทรวงการคลังของสหรัฐหมายถึงพันธบัตรของสหรัฐต่อไปจะทำให้ต้นทุนการกู้ยืมของรัฐบาลสหรัฐสูงขึ้นผลักดันต้นทุนการเงินของผู้บริโภคและวิสาหกิจในสหรัฐเองและทำให้แนวโน้มการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจของสหรัฐอ่อนแอลงไปด้วยในขณะเดียวกันธนาคารจีนมีดุลการชำระเงินตราต่างประเทศเกินดุล หนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านดอลลาร์ในเดือนเมษายนเท่ากับค่าเฉลี่ยรายเดือนในไตรมาสแรกและสูงกว่าช่วงเวลาเดียวกันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มากตามข้อมูลจากสำนักงานแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศแห่งรัฐซึ่งระบุไว้ในวันอังคารช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาหวังชุนอิงโฆษกของ เอส เอ เอฟ อี กล่าวว่าพื้นฐานการเติบโตทางเศรษฐกิจในระยะยาวของจีนยังคงไม่เปลี่ยนแปลงและผลกระทบของการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ต่อเศรษฐกิจในประเทศยังคงอยู่ไม่นานและถูกควบคุมได้ขณะที่ตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศของจีนมีความเป็นผู้ใหญ่และมีความยืดหยุ่นมากขึ้นและมีรากฐานที่ดีขึ้นและเงื่อนไขที่เอื้ออำนวยในการปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงในสภาพแวดล้อมภายนอกเงินหยวนร่วงประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์สหรัฐในเดือนเมษายนแต่ยังคงแข็งแกร่งเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักของโลกเงินเยนอ่อนค่าลง หกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ขณะที่เงินยูโรอ่อนค่าลง สี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และเงินปอนด์อังกฤษร่วงลง สี่จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนมาดูทางด้านของสหรัฐหลังจากที่บลูมเบิร์กออกมาเปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาว่ากลุ่มหุ้นค้าปลีกของสหรัฐเพิ่งจะสูญเสียมูลค่าร่วมกันไปกว่า ห้าจุดห้า แสนล้านดอลลาร์หรือ สิบเก้า ล้านล้านบาทหลังจากการร่วงลงของตลาดหุ้นในสัปดาห์ล่าสุดที่ผ่านมานี้ขณะที่ Market Cap โดยรวมของตลาดหุ้นสหรัฐหายไปราว สิบห้า ล้านล้านดอลลาร์